คู่นี้น่าจะเป็นการ rematch นะครับ คู่นี้นะมีการ rematch แก้แค้นนะครับแก้แค้น
เจลุยเลยลูกเจ
แล้วมีสปอนเซอร์มาใหม่นะครับบริษัท
เจลุยเลย
โดยคุณ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ขอว่าการแตกรับไปเลย
เจลุยเลยลูก
คู่ก่อนหน้านี้ถ้าแตกก็มารับ
เจลุยเลยลูก
คู่ก่อนหน้านี้ถ้าแตกก็มารับ
อย่าหันข้างดิอย่าหันข้างดิเจลุยจะหันหนีอย่าหันหนีเจ
เดือดเดือดยืนครบยก มีให้คนละ
โอ้ย โอ้ย
ตัวบอลแล้วไง
โอ้ย เข้าหน้า โอ้ย เข้าหน้า เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิ
ได้แล้วมวยหมัดมวยเตะเลยนะครับ ส.ธรรมรังสีครับไม้ต่อเตะส.ธรรมรังสี ซุปเปอร์บอยว่าไง
ลุยเลยเจ
เหลือเวลา1 นาที
ใส่กรรมการ
คนดูไม่เกี่ยวคนดูไม่ เอาไป
โอ้ยเจใจเย็นลูกสวนกลับไปเลย
สีซุปเปอร์บอยซุปเปอร์บอย
ไปไป โอ้ยท้าทายเหลือเกิน
สีโดนอย่างนี้ซุปเปอร์บอยว่าไง
ไปเลยไปไป ไปเลยไปไป
เสีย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  เอาเลย
ไปเลยไปเลย
ดูแลกันครับดูแลกัน